สวัสดีครับวันนี้จะพามาทำเจลแอลกอฮอล์แบบง่ายๆนะครับ ส่วนผสมของเจลแอลกอฮอล์เนี่ยก็จะมีน้ำเปล่านะครับ มีไฮโดรเจลนะครับก็คือตัวเป็นสารที่ทำให้สร้างเนื้อเจลนะครับแล้วก็เป็นตัวเอทิลแอลกอฮอล์นะครับมีแค่3อย่างเท่านั้นครับ ส่วนผสม ก็คือจะใช้น้ำเปล่านะครับ80 กรัมหรือ 80 ml นะครับ แล้วก็ใส่ไฮโดรเจลใช้ไฮโดรเจล3 กรัมนะครับ แล้วก็เอทิลแอลกอฮอล์นะครับซึ่งเอทิลแอลกอฮอล์เนี่ยจะมีน้ำหนักเบากว่าน้ำนะครับ ก็คือ ใน จะใช้อยู่ 500 ml นะครับแต่ว่าถ้าคิดเป็นน้ำหนักเนี่ยก็จะเป็น 400 กรัมนะครับ ซึ่ง ที่จะต้องทำเป็นอัตราส่วนให้ถูกต้องนะครับ ก็เพราะว่าเพื่อที่จะได้คำนวณสูตรออกมาให้ได้ความเข้มข้นตามที่เราต้องการนะครับตอนนี้คือเอทิลแอลกอฮอล์ที่ใช้คือ 96% ถ้าเกิดว่าเราทำตามสูตรนี้เราจะได้เป็นเจลแอลกอฮอล์ที่มีความเข้มข้น 80% นะครับ เดี๋ยวมาดูวิธีการกันเลยนะครับ ก่อนอื่นเลยเราก็เอาน้ำไปชั่งนะครับก็คืออย่างที่บอกว่าผมจะใช้เป็นน้ำหนักเพราะฉะนั้นน้ำที่ชั่งเนี่ยก็คือในขวดพลาสติกเนี่ย ขวดนี้จะหนัก20 กรัมนะครับ แล้วก็จะเติมน้ำกลั่นเข้าไป80 กรัม ก็คือ ในนี้ก็คือชั่งในตาชั่งรวมกันทั้งหมดแล้วก็จะให้ได้เป็น100 กรัมนะครับพอได้น้ำแล้วปุ๊บเราก็ ใส่ไฮโดรเจลนะครับ ไฮโดรเจล3 กรัมนะครับซึ่ง3 กรัมเนี่ย เราชั่งถ้าไม่มีเครื่องชั่ง2ตำแหน่งนะครับเราก็ใช้วิธีการตวงได้นะครับโดยที่ ช้อนตวงเราก็คือเป็นช้อนขนาด5 กรัมนะครับ เป็นช้อนที่มี ที่เป็นช้อนชาครับช้อนชา5 กรัมแต่ว่าตัวไฮโดรเจลที่เป็นผงสีขาวเนี่ยเขาจะมีน้ำหนัก3 กรัมนะครับ นั่นก็คือถ้าเราใช้ช้อน1ช้อนชาเนี่ย ที่ใน ปริมาตร5 ml นะครับ1ช้อนชาเนี่ย ไฮโดรเจลเนี่ย1ช้อนปาดนะครับก็คือน้ำหนักจะ3 กรัมพอดีนะครับ นี่นะครับ ใส่ไฮโดรเจลเข้าไปในน้ำเปล่าแล้วนะครับจากนั้นเราจะเขย่าให้เข้ากันนะครับเขย่าเป็นเนื้อเดียวกัน ในช่วงนี้เราจะต้องใช้เวลานะครับ เพราะว่าเราเขย่าได้สักครู่นึงเนี่ย ตัวเนื้อเจลเนี่ยก็จะหนืดนะครับ เพราะว่าตัวผงเนี่ยก็จะพอทำปฏิกิริยากับน้ำเปล่าแล้วเนี่ย เขาก็จะมีความหนืด ที่จะเป็นเนื้อเจลแล้วนะครับ ก็คือหลังจากที่เราเขย่าแล้วเนี่ยจะมีลักษณะเป็นแบบนี้เลยนะครับ เป็นวุ้น นี่นะครับ ก็คือถ้า เขย่าจนเป็นเนื้อเดียวกันแล้ว เราก็จะมาทำขั้นตอนต่อไปนะครับ ก็คือการเติมเอทิลแอลกอฮอล์เข้ามา ในขวดนี้ ให้ได้ก็คือจะใช้ 500 ml นะครับ แล้วก็มาเติมในขวดเนี่ย ถ้าเรา ไม่เป๊ะมาก เราก็ใช้เป็นเครื่องชั่งก็ได้ โดยที่ว่าเราชั่งให้ได้น้ำหนักรวมทั้งหมดเนี่ย 500 กรัมนะครับ เดี๋ยวเรามาเติมเอทิลแอลกอฮอล์กัน ก็คือขั้นตอนนี้คือเราค่อยๆเติมนะครับ นี่นะครับ ก็คือเอทิลแอลกอฮอล์นะครับ 500 ml เราจะค่อยๆเติมลงไปเลยนะครับ ก็ทีละ 100 ml ก็ได้ครับ ทำเหมือนเดิมนะครับ ก็คือเราจะเขย่าให้เป็นเนื้อเดียวกันนะครับ นี่นะครับ ขั้นตอนนี้ก็ไม่ใช้เวลาไม่นานนะครับ เราก็ค่อยๆเติมไปเรื่อยๆครับ นะครับ ถ้าเกิดอย่างที่บอกว่า สมมุติถ้าเราไม่มีถ้วยตวงนะครับไม่มีถ้วยตวง เราก็สามารถใช้เครื่องชั่งก็ได้นะครับ อย่างที่บอกว่าเราชั่งโดยที่ไม่ต้อง ห่วงว่า ปริมาตรของเอทิลแอลกอฮอล์ที่เราเติมเข้ามาเนี่ย มันจะ มีปริมาตรเท่าไหร่นะครับคือถ้ามันไม่มีสเกลนะครับเราใช้วิธีการชั่งเรา โดยที่ว่าจะชั่งให้ทั้งรวมทั้งขวดด้วยขวด20กรัม น้ำกลั่นเนี่ย80กรัมนะครับส่วน ตัวไฮโดรเจล3กรัมเนี่ยถือว่าเป็นอัตราส่วนที่น้อยมากนะครับ ก็ ถ้าจะถือว่าอยู่ในสูตรคำนวณไหมก็จะตัดออกก็ได้หรือจะเอาในสูตรคำนวณก็ได้แต่ว่ามันก็จะเป็นจุดทศนิยมนะครับ แล้วก็เป็นตัวของเอทิลแอลกอฮอล์อีก400กรัมรวมแล้วทั้งขวดเนี่ยจะมีน้ำหนัก500กรัมนะครับเดี๋ยวขออนุญาตไปชั่งก่อนนะครับ เครื่องชั่งแล้วก็เป็นเครื่องชั่งแบบธรรมดานี่แหละนะครับอันเล็ก แต่ว่าอันนี้จริงๆแล้วเอทิลแอลกอฮอล์500 ml เนี่ย มันก็น้ำหนัก400กรัมอยู่แล้ว ก็คือ จะชั่งหรือว่าจะไม่ชั่งเนี่ยเรามีถ้วยตวงนี่ก็ถือว่าเป๊ะอยู่แล้วนะครับ นี่นะครับเราก็จะได้เป็นตัว เป็นเจลแต่ว่าตอนนี้คือยังผมลืมส่วนผสมที่สำคัญอีกอันนึงครับที่ลืมบอกเมื่อตอนต้นคลิปนะครับก็คือตัวเป็นสาร เป็นสารที่จะทำให้ เจลแอลกอฮอล์เนี่ยกลายเป็นเนื้อเจลนะครับสังเกตดูว่าตอนนี้คือ เนี่ย ยังไม่เป็นเจลนะครับก็คือเป็นน้ำธรรมดานะครับ เราจะต้องหยดสารตัวสุดท้ายนะครับชื่อไตรเอทานอลามีนนะครับ ก็จะในสูตรเนี้ยเราจะใช้อยู่3หยดนะครับ พอหยดปุ๊บเนี่ย เขาก็จะกลายเป็นเนื้อเจลเลยนะครับ เดี๋ยว ผมลืมเตรียมครับเดี๋ยว ขอเวลาสักครู่นะครับ นี่นะครับเจ้าไตรเอทานอลามีนนะครับ ซึ่งก็ ถ้าตามท้องตลาดนี่ก็ น่าจะหาซื้อยากอยู่นะครับ ยากพอสมควร แต่ว่า ก็ลองหาซื้อได้นะครับ ไม่แน่ใจว่า Shopee Lazada จะมีหรือเปล่า เราใช้แค่3หยดนะครับ ใช้ไม่มาก หยดเลยแล้วกันนะครับ3หยด แล้วเขย่าครับ นี่นะครับ สังเกตดูว่าตอนนี้คือ สังเกตฟองอากาศนะครับ จากที่กลายเป็นน้ำนะครับ ตอนนี้พอหยดไตรเอทานอลามีนเข้าไปนะครับ ก็จะกลายเป็นเนื้อเจลเรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วการทำเป็นเจลแอลกอฮอล์เนี่ย ข้อดีของการเป็นเจลก็คือ โดยมากแล้วถ้าเป็นเอทิลแอลกอฮอล์เนี่ย เวลา ฉีดพ่นใส่มือเนี่ยเขาจะระเหยได้เร็ว แล้วเราก็จะไม่สามารถลูบได้ทั่วถึงทั้งมือนะครับ แต่ว่าอันนี้คือพอเป็นเนื้อเจลแล้วเนี่ย เวลาเรา ใช้เนี่ย มันก็จะสามารถ ถูได้ทั่วทั้งมือเลยนะครับ แล้วพอทิ้งไว้สักพักหนึ่งเขาก็จะระเหยไป นี่คือคุณประโยชน์ของ การทำให้เอทิลแอลกอฮอล์เนี่ยกลายเป็นเนื้อเจลนะครับ เป็นเจลแอลกอฮอล์ ซึ่งก็ ถ้าในช่วงที่โควิดระบาดนะครับ ก็ถือว่าเป็นอาวุธสำคัญชิ้นหนึ่งนะครับ ที่จะ ใช้ป้องกันตัวเชื้อโรคนะครับ แต่ตอนนี้ก็ โควิดก็ ถือว่าเป็นโรคประจำถิ่นไปแล้วนะครับ แต่การที่เราจะพกเจลแอลกอฮอล์ติดตัวไว้เพื่อที่จะใช้ในการ เวลาออกไปนอกบ้านเนี้ยก็อาจจะต้องระมัดระวังตัวเองสักเล็กน้อยนะครับ ก็สามารถเอาสูตรนี้ไปใช้ประโยชน์ได้นะครับ สำหรับคลิปวันนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ครับผม ครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ